ในสมัยก่อนขุนโจรที่มีชื่อเสียงเลียงนามดังกระชอนต้องมีชื่อของเสือเรืองรวมอยู่ในกลุ่มของขุนโจรชื่อดังพวกนั้นด้วยไม่มีใครที่อยู่ในพื้นที่เขตภาคเหนือตอนล่างจะไม่รู้จักเพราะได้ผันตัวเองจากนักเลงประจําหมู่บ้านกลายเป็นโจรปล้นฆ่าตั้งแต่สมัยหนุ่มๆแต่ทุกครั้งที่ออกปล้นออกฆ่าก็มักจะไปปล้นเอาแต่บ้านของคนรวยไม่เคยไปเบียดเบียน,นปล้นฆ่าชาวบ้านที่เป็นคนอยากขนจนแม้จะขึ้นชื่อว่าเป็นโจรชั่ว แต่ก็ยังมีคุณธรรมอยู่ในตัวเองเสือเลืองจะถือคติแบบนั้นเลยมาจนเมื่อ,อายุมากขึ้นถึงได้วางมือจากการถืออาวุธปืนนำทรัพย์สินเงินทองที่ปล้นมาได้ออกเที่ยวเตร่ไปตามสถานที่ต่างๆทั่วประเทศทั้งดื่มกินเล่นเที่ยวสารพัดตามประสาชายโสดที่แม้จะมีอายุล่วงเข้าวัยกลางคนไปแล้วช่วงสมัยที่เป็นขุนโจรชื่อดังเสือเลืองไม่เคยโดนตำรวจจับแม้แต่ครั้งเดียวแม้จะเคยถูกตามล่าและถูกล้อมเอาไว้หลายครั้งหลายหน แต่เสือเลืองก็สามารถเอาตัวหลอดหนีตำรวจไปได้ทุกครั้งโดยความที่เป็นคนมีไหวพริบปฏิภาณเฉลียวฉลาดอีกทั้งวิชาอาคมที่ล่ำเรียนมามากมายทั้งจากปู่และพ่อของตนเองที่ล้วนแต่เป็นอดีตนักเลงอาคมด้วยกันทั้งสิน้นแม้แต่ช่วงสมัยที่เป็นวัยรุ่นหนุ่มกระทงเป็นนักเลงเที่ยวเตรไปตามหมู่บ้านต่าง,างๆเจอทั้งคมมีดคมกระสุนจากนักเลงต่างถิ่นมาแล้วมากมายแต่ของพวกนั้นก็ไม่เคยละคายผิวหนังของเสือเลืองเลยแม้แต่ครั้งเดียว หลังจากที่วางปืนจากการเป็นเสือผลข่าออกเที่ยวเตร่ไปเรื่อยเปๆชื่อของเสือเรืองก็เลื่อมเลือนลางหายไปจากในวงการอาญาก,กรรมและตำรวจไม่มีใครรู้ว่าเสือเรืองหายตัวไปไหนนานร่วมปีถึงได้มีข่าวว่าเสือเรืองถูกตำรวจวิสามันตายที่ฝั่งชายแดนไทยเมขมรคดีทุกอย่างที่เสือเรืองเคยก่อเอาไว้ก็ถูกปิดสะสางไปตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาซึ่งองานที่จริงแล้วผู้ที่ถูกตำรวจวิสามันจนตายนั้น เป็นลูกน้องคนสนิทของเสือเลืองที่แม้จะได้รับคำสั่งจากเสือเลืองให้แยกกกแยกเหล่าให้ต่างคนก็ต่างไปทำมาหากินในด้านสุจริตห้ามกลับไปเป็นโจรอีกด้วยคำสาบานที่ให้กันไว้หากใครผิดคำสาบานก็ขอให้ตายโหงตายไม่ดีอย่างที่สาบานกันซึ่งลักษณะท่าทางของลูกน้องคนสนิทของเสือเลืองนั่นก็ไม่ต่างอะไรกันกับเสือเลืองก็เลยทำให้ตำรวจคิดว่ามันก็คือเสือเลืองนั่นเองเพราะไม่เคยประจันหน้ากันจัดจ้าสักที ว่าเสือเลืองตัวจริงนั้นหน้าตาเป็นอย่างไรหลังจากที่ลูกน้องคนสนิทถูกวิสามันฆาตกรรมตายไปเสือเลืองได้ข่าวก็เริื่มคิดได้ว่าตัวเองนั้นมีชีวิตอยู่ไปวันๆคงจะหาประโยชน์ที่ดีมากกว่านี้ไม่ได้อีกทั้งสัม,มาอาชีพก็ไม่รู้จะไปทํามาหากินอะไรเพราะไม่มีความถนัดในด้านใดด้านหนึ่งแม้แต่อย่างเดียวจะย้อนกลับไปที่บ้านเกิดของตนเองก็มีหวังว่าต้องมีคนจําได้แน่ชื่อของเสือเรืองอาจจะดังกระชอนขึ้นมาอีกครั้ง จนอาจจะถูกตำรวจตามไล่ล่าเอาได้อีกเงินทองที่สะสมมาได้จากการปล้นค่าก็เลื่อมลอยล้อลงไปทุกทีสุดท้ายจึงได้ตัดสินใจเพราะเคยได้ไปหลบซ่อนตัวอยู่ที่วัดแห่งหนึ่งในเขตภาคเหนือจึงจะขอนำเงินและทรัพย์สินที่เหลือไปถวายให้กับวัดและขอบวชอยู่ที่วัดไปจนแก่ตายทรัพย์สินเงินทองพวกนั้นก็ขออุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วหรือเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดและบุญกุศลที่ต่างจิตอธิษฐานเอาไว้ว่าจะบวชตลอดชีวิต จะได้ไม่กลับมาจองเวรจองกรรมกันอีกในชาติหน้าหลังจากที่ได้บวชเป็นพระแล้วในวัยกลางคนหลวงพ่อเลืองก็ได้ออกทุดงไปตามป่าเขาลำเนาไัยปฏิบัติกรรมฐานนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาจะขอออกประจำวัดก็เฉพาะช่วงที่เข้าพรรษาตามวัดต่างๆที่ผ่านไปเท่านั้นหลังออกพรรษาแล้วก็จะทุดงต่อไปจนหลังจากที่บวชและออกทุดงไปถั่วสารทิศรวมสิบพรรษาท่านก็ได้เข้าไปปักกฎบำเพ็ญเพียรภาวนา อยู่แถวแถวผืนป่าในเขตจังหวัดตากซึ่งสมัยนั้นป่ามีความอุดมสมบูรณ์และสัตว์ป่าหากินอยู่เป็นจํานวนมากรวมทั้งมีความสงบเหมาะกับการเข้าไปนั่งปลีกวิเวกบําเพ็ญเพียรภาวนาและท่านก็เคยผ่านเข้าไปที่ป่าแถบนั้นหลายครั้งหลายหุนด้วยความชื่นชอบเข้าไปทุกครั้งก็จะเข้าไปปักกดอยู่ห่างไกลจากหมู่บ้านของชาวบ้านไม่เคยออกมารับบินทบาตจากชาวบ้านเลยแม้แต่ครั้งเดียวดำรงกายสังขารอยู่ได้ด้วยผลลหมากหลากไม้ป่า ที่หาได้ง่ายได้ในป่าแถบนั้นซึ่งตั้งแต่แตบวชเป็นพระไม่ว่าหลวงพ่อเลืองท่านจะทุดงรงไปทางทิศไหนก็ไม่ค่อยจะมีชาวบ้านกล้าใส่บาตรให้กับท่านอยู่แล้วเพราะด้วยใบหน้าของหลวงพ่อเลืองนั้นเหี่มเกลียมดุดันตามประสาะเสือเก่าที่ไม่เคยเกรงกลัวใครแม้ว่าหลังจากที่ออกบวชแล้วจิตใจของท่านจะเปลี่ยนไปมากแต่มันกระสวนทางกับใบหน้าและท่าทางของท่านอย่างสิ้นเชิงซึ่งตัวท่านเองก็รู้สึกได้แต่ก็ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนอะไรของตัวเองได้ไปมากกว่านั้น เมื่อชาวบ้านมีความเกรงกลัวท่านก็ไม่อยากจะไปรบกวนออกทุดงเข้าไปยังผืนป่าแถบไหนก็โชคดีทุกครั้งที่สามารถหาของป่ามาฉันดำลงกายสังขารได้ไม่มีอดมีอยากครั้งนั้นท่านเดินดิ่งเข้าไปปักกดอยู่กลางป่าลึกซึ่งสังเกตดูจากหลองรอยแล้วคงจะไม่เคยมีพลานหรือว่าชาวบ้านเข้าไปถึงเพราะเห็นว่ามีแต่รอยเท้าสัตว์ป่าหากินอยู่ในป่าบริเวณนั้นเต็มไปหมดทไามาได้กลัวสัตว์ป่าพวกนั้นแม้จะเป็นสัตว์ป่าดูร้ายก็ตาม แต่จะไม่ชอบเสียงปืนที่พลานมักจะเข้าไปนั่งห่างดักยิงสัตว์ป่าซึ่งเสียงปืนมักจะเป็นการรบกวนการบำเพ็ญเพียรภาวนามากกว่าเมื่อกำหนดจิตลงยังบริเวณที่ดูล่มลื่นและน่าจะไม่มีสัตว์ป่าเข้ามารบกวนท่านก็ได้ปักกดลงณบริเวณน,นั้นทุกที่ที่ท่านตั้งใจเข้าไปปกักกดไม่ต้องห่วงเรื่องน้ำเรื่องอาหารเพราะท่านจะหาที่ที่เหมาะสมกับการที่จะสามารถดำรงกายอยู่ในป่าได้อย่างไม่ต้องเป็นห่วงอะไรเป็นช่วงเวลาหล้างเที่ยง หลังจากที่เสร็จกิจธุระท่านก็นเริ่มนั่งบำเพ็ญเพียรภาวนาด้วยจิตที่ตั้งมัน่นเหมือนทุกครั้งที่เข้าไปยังผืนป่าไม่ยอมปล่อยจิตให้ล่องลอยและเสียเวลาไปอย่างไร้สาระหลบๆกายในผืนป่าแถบนั้นก็มีแต่เสียงสัตว์ป่าและเสียงใบไม้ไหวเท่านั้นซึ่งไม่ได้เป็นการรบกวนการบำเพ็ญเพียรภาวนาแต่อย่างใดจนจิตของท่านมาคลายออกจากสมาธิเอากระช่วงเกือบจะคำจึงได้ลุกออกจากอาสนะถือกานน้ำเดินดิ่งไปยังลำธารเล็กๆที่อยู่ใกล้ๆ พร้อมกับเก็บ่อนไม้แห้งติดไม้ติดมือกลับมาด้วยเพื่อมาก่อกองไฟต้มน้ําชาฉันท่านจะใช้เวลาเกี่ยวกับกิจธุระไม่มากนักส่วนใหญ่จะหมดไปกับการนั่งบําเพ็ญเพียรภาวนาและจะจําวัดเพียงแค่สามสี่ชั่วโมงเท่านั้นในช่วงเวลาตีหนึ่งถึงตีสี่ตีห้าก็จะตื่นขึ้นมาปฏิบัติกิจของสงที่พึงกระทําไม่เคยขาดตกบกพร่องคําคืนแหลกผ่านไปด้วยความลาบลื่นช่วงเช้าหลังจากที่ท่านได้ฉันมากไม้ที่หาได้ใกล้ เรีเยบร้อยแล้วก็นั่งบำเพ็ญเพียรภาวนาต่อไปมารู้สึกตัวและคลายออกจากสมาธิเอาก็ช่วงเกือบเที่ยงเพราะจู่ๆกระดันมีเสียงปืนดังระเบิดตมอ,อยู่ใกล้ๆจากการที่ท่านสังเกตตลอดเส้นทางที่เข้ามาไม่น่าจะมีพลานเคยเข้ามาถึงป่าบริเวณนั้นแต่สุดท้ายแล้วกระดันมีพลานหลงเข้ามาจนได้สิ้นเสียงปืนที่ดังเมื่อครู่จู่ๆก็ได้ยินเสียงฝีเท้าของสัตว์ป่าวิ่งตรงมาอย่างกดของท่านก่อนที่มันจะวิ่งกระโจนมาฟุบนอนอยู่ที่หน้ากดของท่าน ด้วยอาการหายใจรวยรินบาดเจ็บอย่างหนักจากกระสุนปืนที่ดังท่านเหลือมตามองดูก็เห็นว่าสัตว์ป่านั้นมันเป็นแม่กวางตัวเมียไหวกำลังเจริญพันธุ์หลวงพ่อเลืองจึงลุกออกจากกรดเดินออกไปเอามือลูบที่หัวของกวางแม่สาวนั้นเพียงแค่ขู่เดียวบาดแผลของมันก็หายสนิทเหมือนว่ากวางแม่สาวนั้นจะรู้ภาษาและสำนึกบุญคุณมันได้คลอเคลียและเลียที่มือของท่านแล้วก็นอนหมอบอยู่ใกล้ๆกับกรดของท่านไม่ยอมไปไหน เพราะคิดว่าอยู่กับพระทุดงคงจะปลอดภัยจากกระสุนปืนของผานเฮียมนั่นผ่านไปอีกครู่หนึ่งก็มีเสียงฝีเท้าวิ่งไล่ตามมาก่อนที่จะปรากฏตัวให้เห็นว่าเป็นร่างของผานลักษณะท่าทางขึงขังลำสันหน้าเฮียมดูดันไม่ต่างอะไรกันกับใบหน้าของหลวงพ่อเลืองแต่ด้วยจิตใจที่อยู่ภายในนั้นคงจะไม่เหมือนกันเป็นแน่พรนหน้าเฮียมนั่นไม่สนใจว่าจะมีพระสงฆ์องค์เจ้าอยู่ในบริเวณนั้นด้วยยกปืนขู่กายของตนเอง หันไปที่ล่างของแม่กวางสาวแล้วก็สับไกดังแฉะแฉะแฉะกระสุนปืนกับไม่ระเบิดออกจากลำกล้องในขณะที่หลวงพ่อเลืองท่านยังคงนั่งนิ่งเงียบไม่พูดไม่จาอะไรเพราะคงจะรู้ถึงจุดประสงค์ของพลานาเหียมนั่นเมื่อเห็นว่ากระสุนปืนของตนไม่สามารถจะระเบิดออกไปจากลำกล้องได้พลานาเหียมถึงได้รู้ว่าได้มาเจอดีเข้าแล้วจึงได้แกะกระสุนปืนของตนเองออกมาจากลำกล้องกำเอาไว้ในมือท่องบนคาถาอาคมที่ตนเองนั้นมี ก่อนที่จะยัดใส่เข้าไปในลำกล้องอีกครั้งแล้วก็หันปลายกระบอกปืนสับไกเสียงดังปงแทนที่กระสุนปืนอาคมของพรานาเฮียมนั่นจะพุ่งตรงไปที่ล่างของแม่กวางสาวกับพุ่งตรงไปที่หลางของหลวงพ่อเลืองจนหงยหลังพึงแต่ท่านกระลุกพรวดขึ้นมานั่งสมาธิต,ตามเดิมเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีแม้แต่คำพูดไม่แสดงแม้แต่สีหน้าว่ามีอาการใดๆดทั้งสิน้นเมื่อเห็นว่าเหตุการณ์เป็นแบบนั้นพรานาเฮียมก็รู้ได้ทันทีว่าพระลูปนี้ คงจะไม่ธรรมดาอย่างที่คิดเอาไว้เสียแล้วหลวงพ่อเลืองเอามือลูบหัวแม่กวางสาวจนเหมือนว่ามันจะรู้ตัวก่อนที่จะลุกพรวดพลาดกระโจนหนีไปทางหลังกดพลิบตาเดียวใบหน้าของหลวงพ่อเลืองเกิดเปลี่ยนไปเป็นใบหน้าของเสือจ้องมองพลาน,น่าเหี้ยมด้วยด,ว,ยดวงตาขงเขม็งพลาน,น่าเหี้ยมนั่นก็คงจะรู้ตัวว่าต้องทําอะไรต่อไปมันโยนปืนขู่กายของตนเองออกไปข้างๆก่อนที่มันจะก้มลงคลานสี่เท้า แล้วกับพ่งกระโจนเข้าไปหาร่างของหลวงพ่อเลืองที่นั่งนิ่งอยู่ซึ่งบัดนี้ร่างของมันกลายเป็นเสือลายพาดก่อนไปแล้วพรานาเหียมผู้นี้ไม่รู้จักดีชั่วไม่เว้นแม้แต่พระสงฆ์องค์ขเจ้า,จาผู้ถือศีลภาวนาเมื่อเข้าไปถึงร่างหลวงพ่อเลืองก็ได้เปลี่ยนร่างจากพระกลายเป็นเสือสมิงเช่นเดียวกันแต่ว่าร่างเสือสมิงของหลวงพ่อเลืองนั้นใหญ่โตมากกว่าเสือสมิงพรานาเหียมนั่นถึงสองเท่าเล่นทําเอาเสือสมิงพรานาเหียมถึงกับพะงะ แต่ก็ยังช้ากว่ากงเล็บอันใหญ่โตของหลวงพอ่อที่ตะปบเข้าไปที่ลำคอของมันก่อนที่จะกระชากเข้ามาใกล้ๆใช้คมเขี้ยวฝังเข้าที่ลำคอของมันซ้ำเข้าไปอีกแม้ว่าคมเขี้ยวของเสือสมิงหลวงพ่อเลืองจะไม่สามารถลักหายผิวหนังของเสือสมิงหน้าเห้่มนั่นได้แต่จากแรงขยำและกระชากสะบัดไปมากระแทบทําเอาคอของมันแทบหักร่างของมันถูกเวียงกระเด็นไปปะทะกับต้นไม้ใหญ่ที่อยู่ใกล้ๆมีเสียงร้องโอกออกมาด้วยความจุกเสียด ยังไม่ทันที่จะได้ทำอะไรร่างเสือสมิงของหลวงพ่อเลืองก็พุ่งกระโจนเข้ามาถึงตัวอีกขยํำกระชากเข้าที่ลำคอของมันอีกครั้งแล้วก็บสะบัดฟาดกับต้นไม้ใหญ่ที่อยู่ใกล้ๆนั่นจนกระดูกระเดี่ยวของมันแทบจะแหลกเหลยวหมดเลีล่ยวแรงอ่อนพับไม่ต่างอะไรกันกับกองเนื้อหลังจากที่เสือสมิงหลวงพ่อเลืองท่านได้ละคมเขี้ยวออกจากร่างของมันแล้วเสือสมิงพลานาเหียมก็ทำท่าทางกระเสือกกระสนเตรียมที่จะหนีสุดชีวิต แต่สุดท้ายก็ไปไหนไม่ได้ด้วยเลี่ยวแรงและพละก,กําลังที่ไม่มีเหลือร่างเสือสมิงของหลวงพ่อเลืองท่านก็กลับมาเป็นร่างของพระ,ะอีกครั้งเดินเข้าไปถือเอากาน้ําชาของตนเองหันกลับมาที่ร่างของเสือสมิงพลาหน้าเหีี่มก่อนจะเทน้ําที่อยู่ในกาซึ่งเย็นแล้วลาดลงไปที่หัวของมันจู่จูมันก็แหกปากร้องร่นดิ่นพลานโดยความเจ็บปวดทุลนทุลายอยู่แบบนั้นครูหนึ่งก่อนที่ร่างของมันจะกลับคืนมาเป็นร่างของพลาหน้าเหีี่มอีกครั้ง เมื่อถูกน้ำในกาของหลวงพ่อเหลืองเข้าไปก็ดูเหมือนว่ามันจะรู้ตัวว่าวิชาอาคมต่างๆที่มันมีอยู่ในตัวนั้นได้ถูกหลวงพ่อเหลืองท่านล้างอาคมออกไปจนหมดสิ้นแล้วต่อไปไม่สามารถที่จะใช้วิชาอาคมอะไรของตนเองที่มีไปทําร้ายหรือว่าสร้างเวรกรรมอะไรกับใครได้อีกเมื่อรู้ตัวว่าสินทาสุดท้ายแล้วมันกก้มลงกราบที่ทเท้าของหลวงพ่อเหลืองไม่ต่างกับคนที่สํานึกได้หลวงพ่อเลือง ท่านดูที่ใบหน้าและแววตาของพลาน,นาเหียมนั่นก็ยังรู้ได้ว่าจิตใจของพลานผู้นี้ได้เปลี่ยนไปแล้วท่านจึงเมตตาพูดจาเสวนาถามสารทุกสุขดิบความเป็นมาถึงได้รู้ว่าอะไรเป็นอะไรท่านใช้เวลาสนทนาอยู่กับพลาน,นาเหียมจนเกือบจะคำ่ำถึงได้แยกย้ายกันไปท่านก็นทำภารกิจของท่านต่อไปพลาน,นาเหียมนั่นได้สัญญาเอาไว้ว่าจะกลับตัวกลับใจไม่เข้าป่าล่าสัตว์เหมือนที่ผ่านๆมาอีก และทั้งสองก็มาได้พบเจอกันอีกเลยหลวงพ่อเลืองท่านนั่งบำเพ็ญเพียรภาวนาอยู่ในป่านั่นจนเกือบไก่พรรษาถึงแด้ทุดดงออกจากป่าไปหาจำวัดอยู่ใกล้ๆก,กับผื้นป่านั่นเองหลังออกพรรษาปีถัดมาท่านก็นได้ทุดดงหายเข้าป่าไปอีกครั้งเหมือนที่เคยทํามาเมื่อผ่านไปหลายปีเลื่อมชลาภาพมากขึ้นท่านจึงต้องอยู่จำวัดตลอดไปหลังจากที่ทุดดงไปตามผื้นป่าหลายที่สุดท้ายก็ได้ย้อนกลับมาจำวัดอยู่ใกล้ๆก,กับผื้นป่าเดิม ที่ท่านชื่นชอบนั่นก็คือวัดที่อยู่ใกล้กับผืนป่าในจังหวัดตากปัจจุบันนั่นเอง